แต่ละบ้านพ่อแม่ไม่ได้เป็นอรหันต์ให้เราทุกคน ทีนี้เราจะทำยังไง ถ้าเราเข้าใกล้แล้วเราร้อน เราเป็นทุกข์เราหม่นหมอง
คือพ่อแม่เนี่ยความเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านมีอุปการะคุณต่อเราอยู่แล้วแหละ แต่ในความเป็นพ่อเป็นแม่ ท่านก็มีกิเลสเหมือนกัน ต่อให้ท่านเป็นยังไงนะ ในความเป็นลูกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีสิทธิ์แตะต้อง มันเป็นความกตัญญูขั้นพื้นฐานเลย เราจะบอกว่าเรามีธรรมไม่ได้หรอก ถ้าเรื่องแค่เนี้ยเราไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นมันเป็นพื้นฐาน มันเป็นฐานของจิตตัวหนึ่งที่จะเจริญขึ้น เรามันมันจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรควรละ อะไรควรเจริญ อย่างน้อยๆอ่ะพ่อแม่ที่ไม่มีทาน สอนให้รู้จักทาน ไม่มีศีล สอนให้รู้จักมีศีล ไม่ภาวนา สอนให้รู้จักภาวนา แต่เราจะสอนท่านได้ เราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน เมื่อใดที่เราอยากแก้ไขอะไรสักอย่าง หรือแก้ไขใครสักคน ให้เริ่มต้นที่เรา เปลี่ยนแปลงตัวเรา ในเมื่อเราเปลี่ยนท่านไม่ได้ เรายอมรับสิ่งที่ท่านเป็นได้ไหม เพราะเมื่อใดที่เราเปลี่ยนจิตใจเราเปลี่ยนเจตนาเราเปลี่ยนจริง ๆ มันจะค่อยๆซึมซับ เนี่ยธรรมชาติของจิต แต่เมื่อใดที่เราตั้ง ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวเราเองนี่แหละจะสร้างกำแพงขึ้นมาทีเนี้ย